วิธีสมัคร ไอ ดี NEX esports เข้ามาที่ เว็บ next esports dot com กดที่ Register ใส่ชื่อจริงและนามสกุลของท่าน ใส่ชื่อที่แสดงบนเว็บและ เอ เค เอ ของคุณ ใส่อีเมลที่ติดต่อได้และใช้สำหรับล็อกอิน กำหนดรหัสผ่านเข้าเว็บไซต์ และกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง กด Register ได้เลย สามารถล็อกอินใช้งานเว็บได้แล้วนะครับตอนนี้ กดล็อกอิน ไอ ดี Password แล้วกดล็อกอิน กรุณาอย่าใส่ตัวใหญ่ข้างหน้าในอีเมลนะครับ วิธีการเลือกเกม ไปที่ชื่อของเราบริเวณขวาบนกดที่ Profile กด Edit Profile มาที่ Game List แล้วก็เลือกเกมที่คุณต้องการ ใส่ชื่อตัวละครในเกมของท่าน กรุณาใส่ให้ตรงกับชื่อตัวละครที่ทำการแข่งขันนะครับ และกดเลือกตำแหน่ง กด Add Game กด Save เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปเป็นวิธีการสร้างทีมนะครับ เพื่อใช้ในการแข่งขัน ไปที่ Create Team อัปโหลดรูปโปรไฟล์และหน้าปกให้เรียบร้อย คุณสามารถสร้างได้สูงสุด สาม ทีม ตั้งชื่อทีมให้เรียบร้อย เลือกเกม ใส่โปรไฟล์สำหรับการเชิญเพื่อน ใส่ให้น่าสนใจล่ะ ใส่รายละเอียดทีมของท่าน ใส่แฟนเพจหรือเว็บไซต์ของทีม หากอยากให้คนมาติดตาม จากนั้นกด Save คุณสามารถกด View Team ได้เลย และมาดูวิธีการชวนเพื่อนกันนะครับ กด Invite Member คุณสามารถเลือกเพื่อนในระบบ แต่ว่าเพื่อนของคุณจะต้องเลือกเกมของคุณในเกมเดียวกันนะครับ วิธีการร่วมทัวร์นาเมนต์การแข่งขันไปที่ทัวร์นาเมนต์ กด View Tournament Detail เสร็จแล้วกด Join Tournament ได้เลย อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย ถ้าโอเคแล้ว อย่าลืมกด Accept และกด Join Tournament สามารถเลือกทีม แล้วก็กดเลือก Player เป็นผู้เล่นตัวหลัก Main Player และตัวสำรอง Sub Player เลือกให้เสร็จแล้วกดยืนยัน